ปัจจุบัน e-sport มีการแข่งขันที่หลากหลาย แบ่งตามแพลตฟอร์มต่างๆ ทั้งบนเครื่อง PC คอมพิวเตอร์ บนเครื่องเกมคอนโซลอย่าง PlayStation 5 หรือบนมือถือที่กำลังได้รับความนิยมในหมู่ผู้เล่นหรือนักกีฬาเป็นอย่างมาก ทำให้เกิดทัวร์นาเมนต์การแข่งขันรายการใหญ่ๆ ขึ้นมากมาย นอกจากนี้ การแข่งขัน e-sport ยังถูกแบ่งออกตามประเภทของแนวเกมต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น MOBA ที่มาจาก Multiplayer Online Battle Arena โดยเกมแนวนี้ที่เป็นที่นิยมในบ้านเราก็คือ ROV นอกจากนั้นยังมี Mobile Legends และ Dota 2 รวมทั้งเกมอย่าง LOL หรือ League of Legends ถัดมาเป็นเกมแนว Battle Royale โดยเกมแนวนี้เกมที่ได้รับความนิยมก็คือเกม PUBG หรือ PUBG Mobile รวมไปถึงเกม Free Fire ที่หลายๆคนน่าจะรู้จักกันเป็นอย่างดี นอกจากนั้นยังมีเกมแนว FPS หรือ First Person Shooter เป็นเกมแนว Shooting บุคคลที่ 1 โดยเกมที่ทุกคนรู้จักกันเป็นอย่างดีก็คือ Counter Strike 2 เกมที่เคยฮิตกันทั่วบ้านทั่วเมืองในยุคสมัยหนึ่ง หรือถ้าเป็นปัจจุบันก็จะมีเกมอย่าง Valorant ที่กำลังเป็นที่นิยมอย่างมากในปัจจุบัน และยังมีเกมแนวสปอร์ตหรือเกมกีฬาที่มีหลากหลายแนว ไม่ว่าจะเป็นบาสเกตบอล เทนนิส มวยปล้ำ และเกมที่ได้รับความนิยมในไทยส่วนใหญ่จะเป็นเกมแนวฟุตบอล อย่างเช่น FC Online ที่เล่นบนเครื่อง PC หรือ FC 25 ที่แข่งขันบนคอนโซล รวมทั้ง eFootball ที่หลายคนอาจจะรู้จักในเกมชื่อ Winning Eleven ส่วนอีกแนวเกมที่ได้รับความนิยมก็คือเกมแนว Fighting หรือเกมแนวต่อสู้ โดยที่ได้รับความนิยมเป็นอย่างมากก็คือเกม Tekken 8 หรือ Street Fighter 6 ที่มีการอัปเดตเวอร์ชั่นใหม่ๆ ออกมาอย่างต่อเนื่องในทุกๆปี ในแต่ละปี e-sport มีการแข่งขันทัวร์นาเมนต์รายการใหญ่ๆ เกิดขึ้นมากมาย มีเงินรางวัลสูงขึ้นทุกๆปี โดยในปี 2021 ที่ผ่านมา การแข่งขัน TI 10 หรือ The International Game Dota 2 จัดขึ้นที่บูคาเรสต์ ประเทศโรมาเนีย ได้สร้างสถิติเอาไว้เป็นเกมที่มีการแข่งขันเงินรางวัลสูงถึง 40 ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ 1,300 ล้านบาท ซึ่งทีมที่คว้าแชมป์ในปีนั้นก็คือทีม Spirit ได้รับเงินรางวัลไป 600 ล้านบาท และนอกจากนี้ยังมีทัวร์นาเมนต์การแข่งขัน e-sport รายการใหญ่ระดับโลกอีกหลายรายการ ไม่ว่าจะเป็น League of Legends World Championship ที่จัดขึ้นต่อเนื่องเป็นประจำทุกปี รายการ PUBG Mobile Global Championship 2025 ที่จะเกิดขึ้นในปีนี้ที่ประเทศไทยร่วมเป็นเจ้าภาพ รายการ Valorant Champion ของเกม Valorant รายการ MLBB World Championship ของเกม Mobile Legends Bang Bang รวมทั้งการแข่งขัน e-sport ชิงแชมป์โลกอย่าง eSport World Cup ซึ่งมีการแข่งขันเกมที่มากมายหลากหลายอยู่ในทัวร์นาเมนต์เดียว และมีนักกีฬาจากประเทศต่างๆ ทั่วโลกเข้าร่วมมากมาย
In the face of this industry.
To become the best, you must first defeat the best. Words couldn't be truer in an arena of this magnitude.
ล่าสุดในปี 2566 กีฬาเอเชียนเกมครั้งที่ 19 หรือหางโจว 2022 ซึ่งจัดขึ้นที่เมืองหางโจวประเทศจีน กีฬาอีสปอร์ตได้ถูกบรรจุให้มีการแข่งขันชิงเหรียญเป็นครั้งแรกอย่างเป็นทางการ โดยรายการนี้ประเทศไทยส่งนักกีฬาอีสปอร์ตทีมชาติเข้าร่วมแข่งขันชิงเหรียญรางวัลทั้งหมด 7 รายการ และเป็นการแข่งขันสาธิตอีก 2 รายการ ซึ่งทีมชาติไทยสามารถคว้าเหรียญทองได้จากการแข่งขัน FC ออนไลน์โดยนายทีเดชทรงสายสกุลหรือ TD Keen และยังได้อีก1เหรียญเงินจากเกมเดียวกันจากนายพัฒนศักดิ์วรนันท์หรือจุ๊บจุ๊บ และอีก 2 เหรียญทองแดงจาก Arena of Valor Asian Game Version และ Dream Tree Kingdom 2 ไม่เพียงเท่านี้ ในปีที่ผ่านมาประเทศไทยยังได้เป็นเจ้าภาพในการจัดการแข่งขัน e-sport ในรายการ Asian Esport Game หรือ AEG 2024 ที่จัดขึ้นที่สนามกีฬาอินดอร์สเตเดียมหัวหมาก โดยได้ร่วมกับสหพันธ์กีฬาอิเล็กทรอนิกส์แห่งเอเชีย มีประเทศต่างๆทั่วเอเชียให้ความสนใจเข้าร่วมมากถึง 29 ประเทศ โดยแข่งขันกันทั้งหมด 3 เกม คือ Arena of Valor หรือ ROV Mobile Legends Bang Bang ประเภททีมหญิง และ eFootball Mobile ซึ่งผลการแข่งขันที่ออกมา ประเทศไทยในฐานะเจ้าภาพสามารถคว้าได้ 2 เหรียญทอง มาจากเกม Arena of Valor และ eFootball Mobile ซึ่งถือว่าเป็นการประเดิมการแข่งขันรายการ AEG ครั้งแรกที่ถูกจัดขึ้นมาอีกด้วย กีฬา e-sport ยังได้มีการแข่งขันที่แพร่หลายออกไปเป็นวงกว้าง ทั้งในระดับโรงเรียนมัธยม ระดับมหาวิทยาลัย หรือตามหน่วยงานต่างๆ โดยในปีพุทธศักราช 2567 กีฬา e-sport ได้เป็นกีฬาสาธิตในการแข่งขันกีฬารัฐวิสาหกิจครั้งที่ 46 ซึ่งทางกฟผ.
หรือการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยเป็นเจ้าภาพ มีการแข่งขันกันทั้งหมด 3 ประเภท นั่นก็คือ eFootball Tekken 7 และ ROV
เอาเดินหลอกไปหายตัวครับ เดินแบบโคตรเทพครับแบบนี้เขาเรียกว่าจุกคิงอะ
ในปีนี้ การทางพิเศษแห่งประเทศไทยในฐานะเจ้าภาพ โดยนายสุรเชษฐ์เหล่าพูนสุขผู้ว่าการการทางพิเศษแห่งประเทศไทย ประธานคณะอำนวยการ และนายพิทยาธนวณิชกุล รองผู้ว่าการการทางพิเศษแห่งประเทศไทย ประธานคณะจัดงาน ได้ร่วมผลักดันให้ชมรมอีสปอร์ตร่วมกับสมาคมกีฬาอีสปอร์ตแห่งประเทศไทย ดูแลในส่วนของการแข่งขัน และการตัดสิน และการถ่ายทอดสดการแข่งขันในครั้งนี้ โดยจะมีเกมที่ใช้ในการแข่งขันทั้งหมด 4 เกมด้วยกัน นั่นก็คือ ROV PUBG Mobile Tekken 8 และ FC 25 ซึ่งจะจัดการแข่งขันขึ้นในวันที่ 18 ถึง 21 กุมภาพันธ์นี้ ณ อาคารศูนย์บริหารทางพิเศษกทพ. โดยปีนี้มีหน่วยงานเข้าร่วมชิงชัยมากถึง 14 หน่วยงาน มาร่วมลุ้น ร่วมเชียร์การแข่งขันไปพร้อมๆกัน ได้ทาง Facebook Fanpage สมาคมกีฬาอีสปอร์ตแห่งประเทศไทย และ Exat Esports การทางพิเศษแห่งประเทศไทย แล้วพบกันใน State Enterprise Esport Game 2025 กีฬารัฐวิสาหกิจครั้งที่ 47